ตัวที่สี่ ซอโซ่ ซอโซ่ จับสอให้สง่าผ่าเผย แล้วก็ ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ สี่ตัว อ่ะลองสังเกตดู ว่าสี่ตัวนี้เหมือนกันตรงไหน ดูความแตกต่าง ใกล้เคียงกันไหม มีความใกล้เคียงกันปะลูก ใกล้เคียงกันไหมคะ ระหว่างขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ อ่า ตัวหนังสือสวยๆทั้งนั้นเลย มีความคล้ายๆกันไหม เดี๋ยวดูซิ มีความคล้ายๆกันไหมลูก น้ำเพชรยังไม่เสร็จ รอน้ำเพชรนิดนึง อ่า ทีนี้ดูดูดู ตัวที่แม่ครูให้เขียน อ่า เราเปิดแล้วนะ เราเปิดหน้ากันแล้วนะ เอามือชี้ที่ขอไข่ ตรงนี้ลูก ตรงพยัญชนะไทย ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง จึ๊ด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 ตรงไหน อ่า โอเค ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ อ่า ดูสิว่าเราเขียนถูกไหม เขียนถูกไหมคะ ปั๊บ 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 สี่ตัว สี่ตัว ของโมจิถูกไหมน่ะ โมจิถูกทั้งสี่ตัว นานาล่ะ นานาก็โอเค น้ำเพชร โอเค ด้านล่าง คุณครูสังเกตว่าทั้งของ มีของนานานี่ใกล้เคียงที่สุดคือข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเขา ให้ตรง ไม่ใช่อยากขึ้น ของคุณอันนี้จะซอโซ่นี่สวยสุด ซอโซ่สวยสุด ขอไข่ขอขวด ชอช้างก็โอเคอยู่ ขอไข่กับขอขวด ไม่ต้องงอขึ้นไปนะลูก ทำ โค้งสวยๆ กลมๆ ถ้าเราจะตรงตรงเลย ตรงได้ แต่ว่าไม่แวบขึ้นไป อย่าแวบขึ้นไปอย่างนี้ เนี่ยถ้าแวบเนี่ยมันคือตัวนี้ใช่ไหม ถ้าแวบคือตัวนี้ อ่า ของนานานี่ผ่าน ของโมกิแก้ขอกับ ขอไข่กับขอขวดนะลูก ตรงเฉยๆนะได้ แต่ไม่ต้องแวบ เขียนไปเขียนมามันจะเป็นนิสัยเราเอง ติดตัวไปเลย ทำตัวหนังสือให้มีหัวสวยๆ วันนี้นอกจากเราจะอ่านได้ รู้จัก ตัวพยัญชนะ แล้วเราก็ต้องเขียนให้ถูกวิธี ทุกตัวมีหัวนะคะ ที่แม่ครูให้ทำสี่ตัวคือมีหัวทั้งหมด มีหัวทั้งหมด ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ อ่ะ ลองเพิ่มไปอีกตัวละสี่ คัดเพิ่มไปเลยค่ะ ดูว่าฝีมือเราจะตรงไหม อ่ะแม่ครูบอกแล้วเว้นระยะห่างยังไงคะนานา ทำยังไงคะ มันถึงจะสวยนิ้วโป้ง อ่ะ นิ้วโป้ง อัดไปเลย อ่ะ ช่วงระยะ ไม่ต้องไปหาตัวไม้บรรทัด แค่นิ้วเราอยู่ในมือเนี่ยห้านิ้วทำให้เกิดประโยชน์ อ่า โมจิทำอย่างนี้ เอานิ้วโป้งลงมา โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะได้ระยะห่างที่สวยงาม น้ำเพชรเป็นยังไง น้ำเพชรเป็นยังไง อ่า ถ้าเรากะด้วยระยะได้แล้วก็ไม่ต้องเอานิ้วโป้งก็ได้ อย่างน้ำเพชรกะได้แล้วก็เอาได้เลย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the